ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ช่องฮาร์ทหมูแฮมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเกม Poppy Playtime Chapter 3 นะครับตอนที่ 3
This is Miss Delight speaking. Please excuse the interruption.
ก็
Students, remain in your seat until the bell has rung. And no going in the halls without a hall pass.
เรามาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ว่าเรามาอยู่ในห้อง เอ้ย เรามาเรียน study ของอาจารย์นะครับ อาจารย์คนเมื่อกี้ครับ ใช่ เราก็จะมาสำรวจก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างแถวๆนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเรียนปกตินะ ที่มันจะเป็นแบบรกๆหน่อย คนเขาไม่ได้ทำความสะอาดกัน ตรงนี้จะเป็นเหมือนรั้วนะ รั้วที่ไม่โหลดเมื่อกี้นี้ เราก็จะเอาไฟตรงนู้นมาแปะตรงนี้ ทีนี้เราก็จะมาตรงนี้ได้แล้วนะครับ ตรงนี้มีอะไร ตรงนี้เปิดไม่ได้ มีอะไรด้านในอ่ะ เพราะเหมือนเป็นห้องไฟแฮะ ตรงนี้เปิดได้ไหม ตรงนี้เปิดได้ เป็นเหมือนแบตเตอรี่ เป็นแบตด้านใน ต้องหาวิธีเปิดตรงนี้ ไปทางไหน ไปนี้เหรอ ไปทางนู้นนะ เราไปทางนู้นก่อน เธอมีอะไร ห้องนี้มีถ่านหนึ่งก้อน ถ่านมาหนึ่งก้อน โอเค ได้ถ่านมาแล้วหนึ่งก้อน แล้วห้องนี้ล่ะ ห้องนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีอะไร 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 เสียงใครเดิน ได้ถ่านมาหนึ่งก้อนแล้ว อาศัยไป ปุ๊บ โอเค เหลืออีกหนึ่งก้อน ต้องเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ไป เราไปตรงนู้นกันดีกว่า ใช่ไหม เดินอย่างนี้ใช่แน่นอน เซนเซ หายตัวละ เฮ้ย
Wait, I recognize you. Yes, I remember. You used to work here.
จำได้
How are you?
เคย ทำงานที่นี่ เป็นไงบ้างล่ะ
Alive.
มีชีวิตรอดอยู่เหรอ
Hmm? Barb?
ฮะ
Oh.
เราชื่อบาร์บเหรอ
Barb says you're looking for your coworkers. Catnap wouldn't like that you're here. You should leave. For your own safety.
ออกไปทำอยากปลอดภัยต่อ โอเค เราก็จะมา เขาบอกเมื่อกี้ว่าให้เราออกไปนะ แต่ออกไม่ได้ดิ ต้องมาแก้ไขพลังงาน อ๋อ ตรงนี้มีทาง มีเป็นท่อนะ โหยขึ้นไม่ได้ ปึ๊บ คานอีกแล้ว จะมีตัวอะไรมาจัมป์สแกร์ป่ะเนี่ย หน้าไม่มีอะไรนะ เฮ้ย ทำไมต้องลุกให้น่ากลัวด้วย ตัวไปฝั่งนู้นได้ไหม ได้ ไหนด้านหน้ามีอะไร หน้าไปอีกทางหนึ่งแฮะ ตรงนี้แล้วกัน ไม่ ต้องลงทางนู้น โอเค ลงตรงนี้ ปึ๊บ อ๋อ มาหยิบแบตตรงนี้นี่เอง แล้วออกไงอะ อ๋อ อย่างงี้ หยิบแบตเพื่อที่จะเปิดให้ตรงนั้นมันมีไฟไง ใช่ไหม ใช่ แล้วก็ไปติดตรงนั้น เย้ โอเค นี่ก็ติดละ ตรงนี้มีอะไรไหมทำไมไม่มีไฟฉายอ่ะ มันจะมีเทปให้เล่นด้วยนะ แล้วเทปอยู่ไหนอ่ะมีเครื่องเล่นเทปแต่ไม่มีเทป หาเทปไม่เจอแฮะ อุ๊ย จะหาเทป เจอคุณครูเฉย ไม่มีเทป ไปห้องต่อไปก็ได้ จ๊ะเอ๋คุณครู คุณครู คุณครูครับ อย่า jump scare ผมเลยนะครับ อันนี้ไปตรงนู้นต้องไปตรงไหน มาตรงนี้ นี่เป็นห้อง ตรงนี้เปิดไม่ได้ แต่ไม่เป็นไฟ ต้องหาแบตมาเปิดประตูตรงนี้ เปิดตรงนี้ได้อ่าฮะ มีช่องแอร์อีกแล้ว ตรงนู้นเปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ ช่องแอร์นะไปเป็น impostor อีกละ impostor นี่มุดช่องแอร์นี่ impostor โอ้โห ทางนี้มันน่ากลัว น่ากลัว เหมือนมีตัวจะมา jump scare ตลอดเวลา อือหือ ไม่น่าลงเลย อ๋อ ไม่ให้ลงตรงนี้ ดีละ ดีละ ดีละแต่ให้ลงตรงนี้แทน
Not a good listener, are you? You're a lot like the other humans in that way.
ไม่ฟังกัน เลยเนาะ
I wonder if your screams will sound like theirs too.
อือฮะ
<laughs> I look forward to finding out.
ตีเราแล้วนะคุณ อันนี้ใส่ตรงไหนอะ เอาไว้ใส่ตรงไหน ด้านบนไปต่อไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะควรจะต้องไป ทางไหน อ๋อ ห้องตรงนี้นี่เอง ห้องนี้แล้ว เหมือนว่าจะเคยเห็นที่ไหน อ๋อ นู่นไง ประตูตรงนู้นปะ ให้เรา อ่าฮะ เฮ้ย อะไร โอ้ ว้าว คุณครู โอ้ สวัสดีครับอาจารย์ ขอแบตนะครับ เฮ้ย ทำไมอาจารย์อยู่นิ่งอะ มันไปแล้วนะ เฮ้ย โอ้โห ใช่เลย ใช่เลย ภาพจำยังชัดเจน ใช่เลย เหมือนตัวนั้นเลย เอนโด หุ่นก๊อปเอนโดเนี่ยนะ แต่เอนโดเจอมาเยอะแล้ว มีแค่ตัวเดียว ชิวๆ เฮ้ย มีแค่ตัวเดียว ชิวๆ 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 เฮ้ย เมื่อกี้นี้แค่วอร์มนะครับ อย่าไปใส่ใจ รอแบต รอแบต ปึ๊บ ไป หันมอง หันมอง มาไหม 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 อ่าฮะ ไปแบต ปึ๊บ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ปิด ประตูปิดดิ ปิดสิแล้วมาทางไหนต่อทางก็มืดมืด ตัวนี้ อุ้ย ไปไปหวังว่าคุณจะพอใจ เอาพลังงานมา ปึ๊บ ฮะ ฮะใจเย็นนะใจเย็นนะ ขอพลังงานไปตรงนี้ ใจเย็นนะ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 อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะมองอยู่นะมองอยู่นะ I see you นะ I see you I can see you voice ขอ พลังงานแล้วก็แบบโล่ไปเลยนะ ตัวอย่างนี้ปึ๊บถึงพลังงานไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับ อุ้ย ไปเลยเตอร์เฮ้ยปึ๊บตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ไปห้องนี้ไปไงต่อมีพลังงานตรงนู้นเปิดได้ไหม อะไรนะตรงนี้ไม่ได้อีก มาตรงนี้ ทึบ ตรงนี้เอาพลังงานตรงนู้น พลังงาน เปิด โอ้โห กระชั้นชิดกระชั้นชิดกระชั้นชิด ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆ แล้วกูไปไงเนี่ย อ้าวชิบละ ชิบละ ไปไงครับเนี่ย ว้าว I can see you white ได้อยู่ได้อยู่ ไปไหน ยังไงคือยังไงคือยังไง อุ้ย คือยังไงครับเนี่ยต้องหาไฟแปะตรงนี้ เฮ้ยไม่ได้ตรงนี้ติด เอาหันหลังเข้าไหม ยินดีหันหลังให้ แล้วไปไงอะชิปละประตูซ้ายปิดหลังมีไหม กลับมาทางเดิมขำทำไมนักหนาเมากาวหรือไง จิ้มตรงไหนตรงนี้ อยู่ไหนอยู่ไหนละอยู่ไหนละ อยู่ไหนละอยู่ไหนละอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เปิดสิ เปิดสิ ออกไงอะ ขำขำขำ เมากาวเมากาวทุกคนเมากาวจิ้มตรงไหนจิ้มตรงไหนจิ้มตรงไหน จิ้มตรงนู้น โหเห็นด้านในแล้วเห็นด้านในแล้วปวดตับ เดี๋ยวโอ้โหไฟก็สลัวสลัวเข้าห้องนี้กันเฮ้ยวิ่งทำไมน้อง ห้องนี้มีอะไรไหมโอ้ดีเดี๋ยวก็วิ่งไวเกินไปบางทีคอหักอีก มีไฟจากไหนบ้างเนี่ย ตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บมาตรงนี้ ได้หนึ่งกลุ่ม เอ้า สิบละอ๋อได้ไฟหนึ่งกลุ่มก็คือหนึ่งกลุ่มเลยแล้วก็ตรงนี้หนึ่งกลุ่ม ตึ๊บอยู่ไหนละอยู่ไหนละได้สองกลุ่มอ๋อโห ตรงนี้มาใส่ก่อน หนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มเรียบร้อย เฮ้ยแล้วอยู่ไหนแล้วเนี่ย เอานี้ใส่ก่อนเพิ่งได้มา นี่สอง ใส่นี้ ไม่ได้อีกอยู่ไหนละอยู่ไหนละ หนึ่งกลุ่ม ปึ๊บ เขาหายไปไหนละ ผมไปแล้วนะ อ้าว ไม่มาอีกอุ้ย อย่าอย่าอย่าผมมองคุณอยู่นะผมมองคุณอยู่นะครับ ผมมองคุณ ฮ่าฮ่า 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 ฮ่า ฮ่า ไปดีกว่าโอเคตอนนี้เราก็สามารถที่จะ เฮ้ยว้าว I have a new gun ปิวเฮ้ยว้าวปิว เหมือนแบบเป็นที่ให้แสงสว่างอะไรอย่างนี้แล้วมันเติมกระสุนไงอะ มาปิว ไปดูปิวปิวยิงไปยิงไป ยิงไป เท่อะ โคตรชอบ ด้านหน้ามีปืนอีกไม่ใช่ปืนดิอันนี้มันต้องมือกราฟฟิตี้ปึ๊บ วีดบึ้มอ่าฮะตรงนี้เป็นอะไรไม่มีอะไรนะตรงนี้ ที่เก็บพลังงานเก็บมา ปึ๊บใส่ตรงไหน ใส่ตรงไหน ตรงนี้ขึ้นไม่ได้นะ อ๋อนี่ เปลี่ยนสิ ไม่ใช่ผิดอัน โอเค ทีนี้เราก็จะมาอยู่กับพัสดุนี้ว้าวมา ปึ๊บ เล็งก่อน เราต้องไปตรงไหนก่อน เดี๋ยวดูนะ ขอดู อุ้ย เกือบ ขอดูก่อนนะ เราต้องเกี่ยวให้มันโดนตรงนู้น แล้วตรงนู้นมันตรงนี้ โอเค ตึ๊บ โอเค ต้องให้เนี้ย อยู่ตรงนู้น อ่าฮะ แล้วให้เนี้ย รับอันนี้ แล้วก็ อุ๊ย โอเค แล้วก็ให้เนี้ย ส่งไปหานู้น แล้วก็ให้นู้นอ่ะ ส่งเข้ากระแสไฟ IQ 200อีกแล้ว ปั๊บ ปุ้ง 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 เป้ง ได้ไหม ได้ อ่าฮะ แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ ตรงไหนทำงานนะ อ๋อ ต้องสับ ไฟมาละ อ๋อ ให้ลิฟต์มันขึ้น ก็ว่าอยู่ อ่าฮะ แล้วก็ไปตรงนู้น เสียงอะไร นู้นอะไรอ่ะ เฮ้ย catnap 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 ทำอะไร catnap ทำอะไร ทำอะไร catnap catnap ทำอะไร catnap บูชาอะไรอ่ะ catnap บูชาอะไร catnap บูชาอะไร เฮ้ย ตกได้นะเนี่ย บูชาอะไร catnap เหมือน catnap บูชาอะไรสักอย่างนะทุกคน ดูด้านล่างจะได้ชัดๆ อ้าว catnap catnap หายไปไหน เหมือน catnap จะ โอ้ย เหมือน catnap จะบูชาอะไรสักอย่างนะทุกคน ไอ้นั้นปะ 1006 มีเสร็จไปไม่ได้สูง สถานที่ต่อไป Playhouse ไปลุยกันเลย save ไหม save ไหม save ไหม ขอดูกัน ขอดูสถานที่ต่อไปก่อนนะครับ โอเค save แล้ว โอเค ก็เอาไว้ต่อคลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้ก็ขอพักไว้เท่านี้ก่อน สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เล่นมาถึง Playhouse แล้ว ใกล้ถึงบอสแล้วมั้ง ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย